สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม SKG นะครับนะฮะไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง สองอย่างนะพูดเรื่องสองอย่าง ก็คือมีเรื่องแรกก็คือมีท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยเขาทักผมมาหลังไมค์เกี่ยวกับว่าเฮ้ยพี่ใส่ของอะไรอยู่อยากจะดูอยากอะไรนั้นเอาผมก็ต้องเอาให้ดูอีก คือแบบว่าบางทีเกมมันเปิดมานานแล้วไง ก็เลยคิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะ เขาเรียกว่าไงคิดเองได้บ้างแล้วไงอ่ะเราก็ให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็ ตรงนี้ก็ยังเป็น off int อยู่นะครับผมการ์ดก็เป็นการ์ดใหม่เลยก็คือการ์ดเมกาโลดอน เมกาโลดอนอันนี้นะฮะที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ย สามใบของผมไม่ก็ได้ทำอะไรนะครับ เอาเป็นว่าผมให้ดูออฟแมวแล้วกันนะฮะก็วิดอินอิน นะครับผม อ่าวิดอินอินอ่า อินอินวิดนะครับก็จะมีวิดอยู่หนึ่งจุดนะแต่ละอันแล้วก็นี่ก็เป็นเหมือนเดิมเห็นไหมฮะอิน อินแล้วก็วิดแล้วก็ อันนี้ก็เป็นวิดวิดวิดอิน <laughs> แล้วก็นี่ก็ตามด้วยเป็น วิดวิดวิดล้วนออฟพายอนนะครับก็ผมไม่ได้ปั้นตัว จริงจังหลายวันแล้วนะอ่าเรามีหลักฐานนะครับก็คือตรงนี้เลยเห็นไหมปฏิทิน คือผมไม่ได้ทำ quest หลายวันละ ทำ quest ไม่หมดอ่ะก็คือไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นอ่ะนะครับเพราะว่า เกมนิโนเปิดนะไปติดนิโนอยู่ก็เลยเกมนี้ก็เลยแทบไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าอย่างผมก็รออาชีพ Sage ด้วย อ่าของก็ประมาณนี้นะครับผม นะอยากดูก็ให้ดูไปแล้วนะ จริงๆคลิปเก่าๆก็มีตั้งเยอะต่อมาอีกเรื่องเรื่องที่สองก็คือ ของที่ผมใส่ฟาร์มขนาดนี้แล้วก็ status ออฟแมวที่ผมยังยังยังอยู่ที่ยังไม่ใส่สุดไปสักทางเพราะว่า ผมรอเล่นอาชีพ Sage ด้วยนะครับผมอาชีพ Sage ผมก็ ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามีสมุดแน่นอนแล้วหนึ่งอย่างแล้วแล้วก็อาจจะมีคาถาโล่ด้วยมั้งเพราะว่ามันก็อ้างอิงจาก ใน พี ซี นะครับผมเพราะมีทั้งสมุดทั้งถือคาถาได้นะครับ ก็คิดว่าสมุดเนี่ยได้เล่นแน่นอน ส่วนเซตก็เนี่ยก็ตามที่ผมเล่นตามมีตามเกิดก็ที่คิดไว้ก็คือจะเป็นในเรื่องของ คิดว่าก็คงได้ใส่ประดับทาริสเจาะเกาะนะ ของผมนะผมหมายถึงของผมฉะนั้นของผมเนี่ยก็คงไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วถ้าอาชีพ Sage มาก็เวลาฟาร์มก็คงไปใส่ทาริสเจาะ แล้วก็ประดับอินอย่างนี้ไปเลยแล้วก็ก็คือทาริสเจาะเนี่ยมันเป็นห้าสิบพอดีก็ทำเซตห้าสิบได้เหมือนกันนะครับเอาไว้ burn monster ที่มันเลือดเยอะๆมันก็เลือดจะลดเยอะเหมือนกันก็ประมาณนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็เงียบๆหน่อยนะช่องผมก็รอเล่นอาชีพ Sage แต่ก็เล่นแน่นอนยังไม่ได้เลิกอะไรนะครับผม <laughs> เกือบเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เล่นหลายวันแต่ยังไม่เลิกแน่นอนนะครับผมส่วน Ragnarok V Return ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยเพราะว่ากระแสนิโนมา กบกบซะผมเนี่ยไม่มีไฟในการเล่น Ragnarok V Return เลยแต่ว่าก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มารายงานตัวเพียงแค่นี้นะครับก็ติดตามตอนอาชีพ Sage มาก็ได้ได้เห็น คอนเทนต์มาอีกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังพยายามปั้นทำ quest เรื่อยๆนะฮะส่วนที่ล่วงเลยมาแล้วก็ขี้เกียจกดซื้อแล้วเปลืองเพชรนะครับผ่านแล้วผ่านไป ครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมยังไม่หายไปไหนนะครับ สวัสดีครับ